สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขัอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านของเรา5ท่านนะครับ
บ กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน
คุณชมพูสุทธิพงศ์วัฒนาจังครับ
พี่ชมครับสวัสดีครับคุณไก่สมพลปิยพงศ์สิริครับ
ครับ คุณตั้งสิริพรอยู่ยอดนะครับ คุณแอดวิรศักดิ์นินจันทร์ครับ คุณไฮอภพรนครสวรรค์นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเป็นเด็กใหม่
เด็กใหม่ที่ไหนคุณอยู่มานานแล้ว
ซีซั่นใหม่ยังไม่ได้มาวันนี้วันแรก
อ๋อแต่ดูรายการอยู่เป็นประจำนะ
ดูครั้งเดียวเองดูครั้งเดียวเองค่ะ
ครั้งเดียวเลย ถ้าคนไม่ขาดจริงๆเราจะไม่เรียกมันมา
ไฮรู้ไหมพี่กิ๊กเนี่ยนะเขาชอบไฮมากเลยนะ
ทำไมคะ
ชอบ
เทปนี้เขาบอกว่าจะต้องเป็นไฮโต๊ะเนี่ยปกติไม่ใช่แบบนี้นะแกมาไงเขาเลยทำโต๊ะใหม่เห็นไหมเอาในวางมาโต๊ะเลย
จริงเหรอป่าจริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่
ระดับพอดีเลย
ใช่ไหมไอ้ตักใส่ร้าย
ใช่ใช่
พอมีผู้หญิงมาหนีบกันปั๊บมันก็กลัวเขาเราจะ
คนนิสัยไม่ดีใช่ใช่ มาทำไมมาทำไม
ไม่กำลังหิวดึกๆอยากกินครัวซอง
อะไร ไม่เป็นไรค่ะ
นี่จากฝรั่งเศสนะ
มานี่ดีจังเลยฉันเป็นของเล่นของทุกคนเลย
จากฝรั่งเศส
สนุกสนุก
ดี
ค่ะใครขาดมาอีกนะใครขาดมาอีก
พี่กิ๊กครับ
อะไรครับ
ผมว่ามีอะไรใช้จดหมายคุยกันบ้างดีไหมฮะ
โอ้ยจดหมายเก่ามากเรามีไอจีกันแล้วป่า
อะไร
แล้วหยุดโพสต์ทีดังทั้งคืนเลยตุ้งหนึ่งตุ้งหนึ่ง
หนูเห็นของพี่ดูแล้วเดี๋ยวหนูจะตามไป follow พี่ดู
เดี๋ยว
ฮะ
เห็นของพี่ดูตอนไหน พี่เป็นพิธีกรเขามาพี่ยังไม่เคยเห็นของเขาเลย
พูดให้มันเต็มๆเห็นอินสตาแกรมผม
อินสตาแกรม
ใช
แล้ว
อ๋อไอจี
่ ไปดูของป่าเลยเห็นหน้าพี่ดูอยู่
ไปเห็นของป๋าก่อน
เห็นของป่าก่อน
เห็นหน้าผมอยู่ตรง
โชคดีแล้วว่าเห็นไอจีของพี่พี่ยังไม่เห็นไอจีตัวเองเลย
ฮะ
จริงๆพี่ไม่เคยเห็นไอจีพี่เองเลยอ่ะ
ท้องมันบังเหรอ
ใช่แล้วอ่ะ เอามาเข้าประชันเงาเสียงฮะประชันเงาเสียง
โอเค ประชันเงาเสียงนะครับท่านแรกนะครับบอกว่าจะขอมาร้องตามสุดยอดนักร้องสตริงที่เป็นตำนานของประเทศไทยเรียกว่าเป็นเดี่ยวมือหนึ่งประเทศไทย
ครับ
โอ้โห
เคยร้องคู่กับอีกคนหนึ่งเป็นนามสกุลผลไม้
นามสกุลผลไม้
ครับ ประเทศไทยภูมิใจที่เราเป็นประเทศเพราะมีนักร้องคนนี้แหละครับสุดยอดครับ
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยโอ้โหเดี๋ยวพี่ไม่เข้าใจกระทกลกเป็นนักร้องสตริงตรงไหน
ใบว่าผลไม้มันนึกถึงกระทกลก
นั่งอยู่ กระทกลก
ลูกมันเป็นยังไงฮะ
เป็นกลมๆแล้วมีขนอ่อนๆ เดี๋ยว
เดี๋ยวสองผัวเมียเขามีอะไรกันอ่ะ
ไม่ใช่ผมเมียนี่เขาเป็นเมียยิ่งยง เดี๋ยวเขายิ่งยงยิ่งยงก็ยัง
ไม่ใช่อันนี้เพื่อนร่วมงานสงสัยว่าลูกกระทกลกที่ตักมันพูดคืออะไร
อ๋อไม่ใช่ เขาเป็นลูกๆมีขนอ่อนๆนะครับเดี๋ยวเปิด Discovery ให้ดู ดูอย่าไปบ้างบอกตรงๆเลยครับ
บอกเลยครับเขาคือไอเดือกระทกลกไอเดือกระทกลก
ไม่น่าร้องสตริง
ไหนมันมาทางนี้ละ
เดือกระทกลกไม่น่าร้องสตริง
ไอเดือกระทกลก
น่าจะออกแนวเพื่อชีวิตอย่างต่ำเดือกระทกลก บอกเลย
ผลไม้ฟรุตตี้ไงพี่
ฟรุตตี้ปิงจะมาอีกแล้ว
ปิงกระจอกพี่ต้องนี่ครับชมพูฟรุตตี้ครับ
เดี๋ยวแต่เสียงคุณชมพูนี่
หวานหวานมาก
เสียงไม่ตกเลยนะเสียงไม่ตกเสียงเขาพูดกับเสียงเขาตอนเขาร้องเพลงแต่คล้ายๆผมว่าคล้ายกันเขาเสียงเดียวกันเลย
แล้วหนูว่า
ไม่ต้องเค้นมากอันนี้ดัดเสียงดัดจริตด้วย
อยู่ดีๆก็ดีแล้ว
ถามร้องเสียงที่พูดนะเพียงแต่ว่าเขาใช้ลีลาเยอะขึ้นมาหน่อยแต่เสียงเป็นเสียง
นี่อาภาพรก็ร้องเสียงแกว่ง
ไม่ได้ถามไม่ได้ถาม
ไม่ล่ะเชฟบ้าเชฟบ้านี่ไว้เพลงช้าเพลงช้าเธอมีไหมเพลงช้ามีเพลงช้า
ฉันยังไม่มีสามีกับเขา
เป็นตัวเป็นตน
เดี๋ยว ไอ้อันนั้นลูกคู่มีเสียงนี้ด้วย
เฮ้ย
จริงๆมีคอรัสเสียงนี้ด้วย
ขอฟังอีกทีนี่เมื่อกี้เอาท่อนเมื่อกี้แล้วขอฟัง
จะพูดให้ฟังนะพี่ภูเนี่ยเป็นนักร้องในขวัญใจของหนูเลย
ด้วยดวงใจ
ด้วยดวงใจที่ไม่ได้เจอตัวมาก่อนตอนแรกๆพอได้มาสัมผัส
เป็นไง
จังไรมาก
เขาเกิดที่เมืองจันทร์
อ๋อเป็นคนจังหวัดจันทร์
คนใต้จะถามจันไรอ่ะ
จันไร
คนใต้เหรอ
อ่ะเมื่อกี้นะ
เมื่อกี้
ฉันยังไม่มีสามีกับเขา
เป็นตัวเป็นตน
ชอบอ่ะชอบ
คล้ายๆคล้ายๆเราได้ฟังเพลงสุนทราภรณ์
ตอนนี้มาดูเงาเสียงของคุณชมพูนะ
เงาเสียงคุณชมพูมา
ไปพบเลยครับเงาเสียงคุณชมพูฟรุตตี้ครับ คิดยังไง
ลักษณะรูปร่างหน้าตาแล้วต้องเป็นแฟนคลับชมพูฟรุตตี้เอ้าถึงวัยได้เนี่ยวัยได้แล้วนะอายุไหนปีนี้
47ครับ
47
พอดี
พอดีพอดี
เฮ้ยเป็นพี่ผมดิ
เป็นพี่ด้วยเหรอ
พี่ผม20 ปีผมเพิ่ง27
ไม่เพิ่งอายุ27แต่เพลง29ปีโอ้ใช่โกหกโคตรเนียนเลย
วันนั้นเขาไปเล่นที่แฟลตดินแดง ผมก็ไปดู ก็ชอบเขาครับเขาร้องเพลงสากลเพราะมากครับ
คุณชมพูเนี่ยเป็นคนร้องเพลงสากลเพราะมากโดยเฉพาะเพลงสากลโลกเพลงสากลโลกนี่ยิ่งเพราะ
เดี๋ยวไล่ไม่ไล่อยู่ที่คุณนะเอาเชิญ
ประจำที่
โอ้ได้ ขอบคุณมากครับ
โอเค
นี่รุ่นเดียวกันเลยนะ
รุ่นเดียวกันถือว่ารุ่นเดียวกัน
แบบเขาเรียกว่า
เป็นทหารด้วย
สิ่งแวดล้อมคล้ายๆกันผ่านยุคผ่านสมัยเดียวกันประสบการณ์ผ่านมา
แต่ผมบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าเป็นชมพูอ้าปากขยับอยู่แล้วนี่ร้องลิปซิงข้างหลังนี่ผมเชื่อเลยนะ เชื่อเลยว่านี่คือเสียงชมพูนะอันนี้ผมไม่ได้อะไรนะกลางๆนะ
เต็มแล้วล่ะพี่เนี่ยเต็ม
กลางตรงไหนครับ
ผมกลางๆนะผมว่าเหมือน ถ้าผมมีปุ่มให้กดนะผมกดเรียกว่าแต่ใครไม่กดใจหมาเลยนะ
เป็นกลางเป็นกลาง
ให้ผมกลางๆผมไม่เข้าใครออกใครไม่เข้าใครออกใครอันนี้ผมพูดถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมไงใช่ไหมล่ะแต่ถ้าไม่ใช่ผมก็แล้วแต่
มีอีกคนนึงครับยังเหลืออีกคนนึงต้อมเรนโบว์ครับ
ต้อมเลยปิ้งปิ้งมาไหม ปิงคงไม่กล้ามารายการเราแล้ว
พอดีต้อมอยู่ต่างประเทศติดมาไม่ได้
อ๋อ
คุณไฮเกิดทันเปล่ารู้จักคุณต้อม
ทันค่ะดังเพลงดังกว่าเพลงเมื่อสักครู่อีกนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่ อ้าวไปพบกับต้อมเรนโบว์คนที่สองครับ
เฮ้ยเดี๋ยว เอกราชสุวรรณภูมิใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
บอกผมจำหน้าคุณได้คุณออกทีวีตอนตี 4ผมจำได้ มาผมตื่นมาลุกไปเพราะคุณมี MV อยู่
มาเมื่อก่อนนี้อยู่ดอนเมือง
กูอยู่ในเมืองเอกราชดอนเมือง
ครับตอนนี้ย้ายไปหนองงูเห่าแล้ว
หนองงูเห่าเอกราชหนองงูเห่า จะบ้านะ
สบายดีเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวโทษ
เดี๋ยว เก่าเหรอตา
ตังแนะนำให้พวกเรารู้จักหน่อย
บ้าเหรอ
นี่นักร้อง
อุ้ยนี่เขาได้หมดเลยนะไฮเฮ้ย
ไปไหน
โอ้ยทำไมเขาทักทายแต่กับนักร้องผู้หญิงนั่นน่ะสิฮะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชมพู่สุวรรณภูมิ
ไม่ใช่ฮะชมพู่อะชม
พูฟรุตตี้ทำไมฮะ
อ๋อจะกอดมา
อ๋อจะกอด
อะไรอ่ะ
นี่ไม่ต้องซอกคอถ้าไซส์คอมันนี่มา
เราจริงใช่ไหม เราจริงใช่ไหม เดี๋ยวจะรู้จักพอแล้วเพ นี่เขาเป็นนักร้องอยู่แล้วไง
เป็นนักร้องอยู่แล้ว
เป็นนักร้องอยู่แล้วอ่ะร้องเพลงคุณก่อนร้องเพลงคุณก่อนกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งนี่เจ้าของกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้ง
รู้เขารู้กันแต่ก็ตะโกนทำไม
โอ้ยตกใจตื่นเต้น โอ้ย
ครับ
โอ้ย
เฮ้ยจริงเหรอพี่เขาเป็น
ไม่ใช่
เขาเป็นคนร้องกระเป๋าแบนเหรอพี่
ไม่ใช่
จริงป่ะ
จักรจี
ไอ้ไก่ใช่ไหมคะ
ไอ้ไก่มันจะทำงี้กับพี่เลยพี่ขอร้อง
ขอบคุณครับ
ขนลุกตั้งแต่ปลายเล็บไปเลย
เพราะไหมฮะ
เพราะยังไม่ได้ร้องอะไร
ให้เขาเลี้ยงข้าวเลย
อุ้ยอุ้ยอภพรทำเสียงอ่อนเสียงหวานเห็นไหม
เสียงไม่เหมือนที่คุยกับเราเลย
เสร็จรายการแล้วเลี้ยงข้าวเลย
ให้เขาเลี้ยงข้าวให้เขาเลี้ยงข้าว
เสร็จรายการแล้วเลี้ยงข้าวเลย
ไม่มีสามีกับเขา
เป็นตัวเป็นตน
เอาวันนี้ต้องขอบคุณนะมาร่วมรายการกับเรานะครับเอกราชสุวรรณภูมิครับขอบคุณครับ